ເຈີຫາຍໝົດທຸກຄົນເອີຍ ຍ່າງຢູ່ດີໆ ພໍໂຕ ພີເລີຄົບແຂງນະ. ໄດ້ໄປຕົວແລກແຮງໝານທຸກຄົນ. ສາຍພານນີ້ມັນເປັນແນວນີ້ທຸກຄົນ.
ມັນບີນະພີ່ນ້ອງ ມັນບີ ຫາມັນຫັກນະ ມັນຈະເຂັງໄດ້ ໄດ້ຢູ່.
ເຂັງແລ້ວກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່ ຍັງບໍ່ໄປຢູ່. ນີ້ ເຮັດໄດ້ເລີຍບັດນີ້.
ເຮັດເລີຍ ເງິນບໍ່ມີ ຊື້ກໍໄດ້.
ຊື້ກໍໄມ່ໄດ້ ເງິນໄມ່ມີ. ເມືອຂໍນຳແມ່ດູຈ້ະ.
ແມ່ກໍບໍ່ມີ.
ແມ່ກໍ
ບ່າວທອນປານຂະໜາເນາະ ອັນນີ້ກະ ມານີ້ ປານຢູ່.
ກັບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ກຳລັງຕິດຕາມ ແລະກະຮັບຊົມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບຊ່ອງບ່າວເພັດ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍກະວ່າຊິອອກໄປຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນນະ ວ່າຈະໄປຕອນແລງໆ ພໍດີຕອນເຊົ້າກະຊັກລະໂຄຕະກ້າໄປ ແຕ່ກະມີແລ້ວເນາະ ມີທັນແລ້ວ ກະເລີຍວ່າຊິໄປຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນກ່ອນ ຕອນແລງໆ ຍັງໄມ່ມີຂອງກິນນະ. ນີ້ກະຖືໄມ້ ແລ້ວກະຖົງຢາງທຸກຄົນ ນີ້ ວ່າຊິໄປໂກບແມງຕະໂອດເດ້ ແມງຕະໂອດ ຫຼືວ່າແມງຫວາງຫັ້ນແຫຼະ ໂຕມັນຄ້າຍໆແມງຈັກຈັ່ນ. ເອົາ ແຕ່ພໍແຕ່ມາຮອດນະ ມາຮອດບ້ານພີ້ ຝົນຕົກພໍດີນະ ຝົນຕົກກະພໍດີວ່າມັນຍັງຕົກມີແຮງທຸກຄົນນະ. ຂ້ອຍກະວ່າຊິລຸຍເລີຍ ເພາະວ່າມື້ນີ້ນີ້ຝົນລິນຕັ້ງແຕ່ເຊົ້ານີ້ ຝົນແບບຕົກມີຄ່ອຍແຮງນະ ຕົກເລື້ອຍໆ ເປັນຍ້ອຍໆຢູ່ ແຕ່ກະມີພໍເອີ້ນ ເອີ້ນແລ້ວກະແປັບໜຶ່ງກະຕົກອີກ ກະເລີຍວ່າຊິລຸຍເລີຍ. ບາງທີມັນໜ້າຈະຕົກມີແຮງເນາະ ແຕ່ມັນລິນເລີຍຊ່ວງນີ້ນະ. ທຸກຄົນ ດຽວຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງນຳດຽວວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ແມງຕະໂອດກະໄດ້. ໄປຮອບນີ້ຄືໝາກກະທຸນກະເອົາໄປຢູ່ໄດ໋ ໝາກກະທຸນຫຼືວ່າໜັງສະຕິກນັ້ນແຫຼະ ເອົາໄປຍິງເພື່ອໂຕທີ່ມັນຢູ່ສູງນະ ໄມ້ມີເຖິງ ເພາະວ່າໄມ້ກະເຂັນຈະຖືໄປຍາວຫຼາຍກວ່າ ມັນເຮົາປ່າເຮົາດົງມັນແກ່ຍາກທຸກຄົນນະ. ແຖວແຄມບ້ານນີ້ກະຕົ້ນໄມ້ຍາງກະຫຼາຍຢູ່ ໄມ້ຍາງຫຼືວ່າໄມ້ຢາງນາ ແຕ່ແຖວນີ້ມັນແປນ ແມງຕະໂອດກະເຂົາເຈົ້າໜ້າຈະເອົາໝົດແລ້ວລະ ຂ້ອຍໄປຫາຢູ່ແຖວດົງພຸ້ນລະ.
ทางบ่าววัดเพิ่นปลูกมันต้นอยู่ โสดเพิ่นก็ได้ ไถยกล่อง มันต้นกะตายแด่ มีตายแด่ จักละอ้อมีอ้อแหละ <laughs> เบิ่งสภาพแหละ ซ้อนสองก็มีเด้ ผู้ หายกว่าอึ่ง หายกว่าอึ่งอีก <laughs> ขี่หลังเดียวอยู่ ผู้ปลูกก็ได้ กามันอย่าตายแด่ ปลายมันแด่ เพื่อดุก็ได้ โอ้
แล้วไว้แล้วจ้ะ
มันมีแล้ว เนี่ยเริ่มมีเอาผู้สาวมาปุนำ
โอ้ ผู้สาวก็ยังไม่ได้มาเลย งาน
ผู้สาวก็ไปทำงานปะละ นะ หาเอาไหม
หาเอาไหมแหละป่ะนี่
ไปว่าโกแมงตะโอดนี่
โอ้ ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ไป ปลูกต้น ข้าปลูกมันต้น คือเห็ดปลูกแต่เหิงแล้วเนี่ย
แต่เหิงครับ ปลูกผู้เดียว
ปลูกผู้เดียว โอ้ มีเอาผู้ซอยเนาะ ปลูกจักโซนปีนี้
ปีนี้สาม
สามปีนี้นะ ให้ค่อยกับผู้ทุกคนนะ คือเห็นโง่อยู่ใน สงสัยพอเพิ่นเอาโง่เฮาเลี้ยงแล้วปีนี้ <laughs> มีรอดแล้ว หญ้าหลาย หายติดเดียวนะ เอาไปก่อน แมงตะโอดก็จะว่ามีชาวบ้านเฮาหาเอาหมดแล้วก็ไปจักดอก เฮาป่าเฮาดงมื้อนี้กะอย่าเป็นครึ้มๆ อย่าเป็นมืดๆ เด้อทุกคนนะ เนื่องจากมันมืดฝนเด้ ฝนกะตกลิ้นได้ช่วงนี้นะ ว่าจะขึ้นป่าช่วงนี้กะคอยกะยังบ่ได้ขึ้นนะ เนื่องจากทางครอบครัวกะยังมีค่อยสบายทุกคนนะ ยังมีผู้เจ็บผู้ไข้อยู่ อยู่เฮือนก็ได้ ก็เลยยังบ่ได้ขึ้น กับว่าเยอะตกกาก่อน กากะทันได้ตก ว่าจะไถฮุดนาไว้พร้อมทุกคนนะ การนะ ช่วงนี้นะ ก็เลยสลูดหากินแถวแคมๆ บ้านนี่แหละ เฮ็ดแนวโกบนี่กะจักละได้ผลไม่ได้ผลนะ เข็นโกบแมงแข้งนี่เคยโกบอยู่ทุกคนนะ เอ็ดถุงยางแบบนี้นะ เข็นแมงว้างนี่ ยังมีมั่นเจอปะเลอว่าสิได้หรือไม่ได้นะ เพราะว่าถุงยางมันกะปะมันกะมีกว้างปะเลอนะ ปะมันหอม หรือว่าสิมีแมงตะโอดเฮอโกบหรือบ่ก็ยังมีฮู้จักได้ เฮามาเลิกเติบลักก็ยังมีเห็นจักโตอยู่แมงตะโอดกับทุกคนนะ โอ้ ฝนตกพอมีเห็นแมงตะโอดทุกคนเลย หรือว่ามันอยู่สูงบ่เนาะ โอ้ มื้อนี้นี่เห็นที่ว่าสิไปได้เพิ่นแล้วทุกคนเลย สมอยอยู่นะ เห็นจักโตเลย มีพลาดแล้วทุกคนเอ้ย เมื่อยตะเลาะแล้ว ยังไม่เห็นจักโตอยู่ พอแต่เว้ากันเหลียวเห็นแล้วตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวสิไปลองโกบมันก่อน ได้หรือไม่ได้นะ ว้าย บินไปพร้อมทุกคนเลย มันมีอยู่เฮโกบซ้ำ สมพ่อจังหาไม่เห็นทุกคน ฝนตกนี่มันขึ้นอยู่สูงนะ ตัวนั้นกับผู้ อยู่แต่เทิงผู้ ตัวนี้ก็โกบไม่ได้ซ้ำ ตัวที่ว่ามันอยู่ต่ำนี่ก็ได้ มี ส่งมีคือแล้วมื้อนี้นี่ สิได้เลาะออกก่อนทุกคนนะ มื้อนี้นี่ สิได้โซนแม่จันดีต้มไก่กินคักๆ เพราะว่าของกินมีนะมื้อนี้นะ หาไม่ได้เด้ ว่าจะมาหาแมงตะโอด หาแมงหวางปัด มันหายาก ฝนตก มันมีอยู่ต่ำ มันอยู่สูง มันมีจะเห็นมัน ได้ไปตัวแรกแห้งมานทุกคน ว่าสิลบมือแล้วผัด เจอแมงตะโอดนะ นี่ ฝนกะตกลงแห้งมีถอยทุกคนเลย แห้งกว่าเก่าอีกบัดนี้นะ ขอยกะเลาะมือนะ เนื่องจากมันมีค้อยลาย แมงวางหรือว่าแมงตะโอดก็ได้ ฮ้องได้สองซื้อทุกคนเลย โอ้ เจอหายมาทุกคนเลย ย่างอยู่ดีๆ พอโต พี่เหลือครบแขกนะ กับแกทุกคน อยู่ขี้ดินเลยเนี่ย ครบอันนี้ค่อยเมื่อกี้นะ ครบทรงนี่นะ ถึง มันครบแบบนี้นะ คนตกเจอมันเลย ดีแต่มันมีครบถือหนังถือซีนนะ อาปากกระโปงอยู่นะ พอย่างมาตามทางนี่นะ โอ้ ตกใจมันคิดว่างู ออกมาเดินที่เลยทุกคนนะ ป๊าด เห็ดพี่เด้อนี่ คล้ายๆเห็ดขี้ควาย แต่สงสัยน่าจะมีแมนดอก เห็ดเบอร์มั้ง สรุปเลยมื้อนี้กะไม่ได้เพื่อทุกคนนะ มาดีเดาะนะ สิได้ลบมือบ้านก่อนบัดนี้นะ ลบมือบ้านเว้งพุ้นละ บ้านแม่น้องจันดีเพิ่น ส่วนพ่อกะเพิ่นอยู่ตะหน้า พอแต่กลับมาฮอดเฮิร์นเมื่อวานนี่กะค่อยก็ไม่ได้ถ่ายต่อเลยนะ นี่กะตื่นมาตอนเช้านะเดี๋ยวสิถ่ายเฮิกเบิ่งบรรยากาศตามเฮิร์นมื้อนี้นะ แล้วก็ว่าสิไปไถนามื้อนี้นะอ้อไถฮูดไว้ ตกมามือที่สองกะ พาเดียวอ้อไถนาปาดคันหน้าจันดีอ้อเป็นผู้คุมบ่จันดีนะ
สบายดี
ฮะ
สบายดี
อ้อเป็นผู้คุมบ่เจ้านะ
เออ
เป็นผู้คุมงาน โอ้โห มีฮ้อนมื้อนี้เนาะ โอ้ไปสัญญาง บ่าวเพิ่นเอารถไถอ้อ พอดีว่าคอยกับถือเสียมซ้อนเอาน้ำกับถือน้ำกินทุกคนนะ คือทรงนี้กะ ยังไม่ได้ขึ้นป่าคือว้าวได้ยังไม่ไปหาของยุคของกินเนื่องจาก ยังข้าวเวะอยู่ทรงนี้ยังการอยู่ทุกคนเลยนี่กะทางครอบครัวกะยังมีค่อยสบายไปเลย ก็เลย เวลาว่าง ว่าว่างก็มีว่างกันทุกคนนะเอามาไถหุดหน้าไว้ไถหุดหน้ากับปานขั้นไว้กากะแซข้าวปูอยู่คือเฮาตกกาน้ำนะ แซไปหาก็ได้คืนนึงเฮาแซน้ำประมาณ2คืนเวลาว่านมันจะออกง่ายนะ เพื่อยางมีเป็นแต่มีแห้งก็แล้วเหมือนแห้งบ่นี่นะ <laughs> จันดีเป็นพิละคือได้เสือแหน คือได้ผู้แหนเป็นพิละ ผู้แหนเพ้อ
เห็นเพื่อเท่า
ผู้แหนอีโพ ผู้แหนอีโพและผู้แหนเจ้าน้ำ
ก็พอ
ก็พอ <laughs> แถวนี้ก็คือว่าแล้วแต่ละคนก็ทรงนี้ก็พาเดี๋ยวป้านขั้นหน้าแต่ซุมคอยนี่ ว่าจะป้านขั้นคือเดียวแหละแต่เวลาป้านนี่ว่าสิไถก่อนทุกคนไถแล้วก็ป้านง่ายได้ เจ้าคือไปอยู่เฮินผู้ เจ้าคือไปอยู่เฮินเจ้าคือจะออกมาน้ำมู ออกมาไถเป็ดบ่นี่นะ แฮวจะเพื่อห่างกันเนาะ <laughs> เป็นทีคิดดื้อ แฮวห่างนี่แฮวเอาแฮวเพื่อเบิ่ง
บ่าวทอนป้านข้างหน้าเนาะ อันนี้กะ มานี่ป้านดู เขาก็ ป้าน หอยเนาะอันกะ หอยเป็นเจ้าก็ไปเนาะพี่น้อง นี่
เมยบ่มือกอง
เออเมย
เมยโดยล่ะ
โดย
<laughs> จะดีเป็นมือกองนะ งูควายกะ บางเจ้ากับผู้บางเจ้าก็ยั่งนะ ถ่ายไปได้น้อยนึงทุกคนนะ เมื่อกี้นี่ก็ได้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ถ่ายไปแล้วก็มีปัญหาผมนะ เฮ้ยจันดีว่าไถหน้าปะนี้นะ ดีไถหน้าบ่ สายพานนี่พอมาไถหน้าทุกคน มาติดนักแล้ว มันบิไปนะ พอดีว่าสายพานมันหักเด้นี่
มันหัก
มันหักเลย มันก็ยังไม่หักดอกแต่มันหัก เดี๋ยวเสียวอ้อเฮอเบิ่งนะ คือไถไปต่อไม่ได้เลยนะ รถเล็กแห้งกับมันไปช้าๆนึงนะ ก็เลยว่าสิไปหาซื้อสายพานมาซื้อใหม่ก่อนบัดนี้นะ ไป สายพานนี่มันเป็นแนวนี้ทุกคน
มันบีนะพี่น้อง มันบีหามันหักนะ มันจะ ทิ้งไม่ได้ ไม่ได้อยู่
เค็งแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ยังไม่ไปอยู่
เนาะ
รู้มันเป็นพี่เลย สายพานนี่นะ
แต่
<laughs> เมื่อกี้
มันหักได้
มันหัก มันหักนะมันเป็นเลยใช้งานไม่ได้ เข็งก็ใช้งานไม่ได้คือเก่านี่ เข็งก็ยัง
หัก
เล้งมีไปนะ
ทิ้งไป
จะดีปะนี่เอ้ย นี่ เอ็นได้เลิกปะนี่
เอ็ดเรื่องเงินไม่มีซื้อก็ได้
ซื้อก็ไม่ได้เงินไม่มี เมื่อขอน้ำแม่ด้วยจ้ะ
แม่ก็บ่มี
แม่ก็บ่มี ขอน้ำเพื่อจ้ะ
ขอ
ฮะ
ขอน้ำปลาทอง
ขอน้ำบ่ทอน นะบ่ทอนกับป้านข้างหน้าอยู่บ่ทอนมีบ่เงิน <laughs> มีบ่ทอนเอาเงินมาแต่เซื้อ
เอาเงินบ้านกับแม่
ซื้อสายพานใหม่ก่อนทุกคนนะ สายพานนี่ก็จักเบอร์เท่าเลยทุกคนนะ เบอร์ก็มีเห็นนะมันลึบเลย เนื่องจากสายมาระยะหนึงละเหิงเติบเลย เบอร์มันก็เลยลึบ น่าจะประมาณ 76 นี่แหละ
76
คิดว่านะ เบอร์สายพานนะ จะดีก็ไปน้ำอีก <laughs> โอ้ หน้านี่กะย่างเข้ามากะบีไกลไปเลยทุกคนนะ อยู่ประมาณ 400 เมตรนี่แหละ
ขาด ขาด
สายพานขาด อ้าว ขาดแกะดอลลาร์ใช่ แกะดอลลาร์เขาหยุด พาไปเอ็ดเป็นบ่ ผลิตเป็นบ่ สายพาน เอ็ดดอลลาร์บัดนี้เขาหยุดนะ
ไม่
ถาม ถามดูหน่อย มีแล้วบ่เงินนะ
มีบ่เงินนะ
เงินมาเซออีละ เงินมาเซอสิเลิกสายพานขาดนะ พอจะว่าขาดมันขาด ขาดก้อนจังอะนะ
มันมีไปแล้ว
ไปละ สบายดี ມີອີກແລ້ວບັດນີ້ ນ້ອງຈະດີຂໍຕັງແລ້ວບັດນີ້ນະ.
ຂໍຕັງຄັບ.
ເທົ່າໃດສາຍພານ?
ຈັກເລີຍ ເອົາມາປະມານ 200,000.
ເສັ້ນລະແສນເລີຍບໍ່ນີ້ນະ?
ບໍ່ ເອົາໂຕມີແຮວບັດນີ້ນະ ເອົາໂຕທີ່ມັນ
ແມ່ນ
ໃຊ້ໄດ້ເຫິງແດ່
ມັນຍັງ
ເອົາໂຕຂອງແທ້ແດ່ ອັນນີ້ມັນ
ໂຕນີ້ແມ່ນຫາກະມັນຕົ້ນ
ຫາກະເປັນ ຊົງເຮັດແມ່ນຕົ້ນນະ ຂາດອີກແລ້ວ.
ເປັນຫຍັງໄດ້ເນາະ.
ມັນມີທົນລຸ້ນນີ້ນະ ເຈົ້າກໍໄປຄືເກົ່າ.
ເອີ
ບໍ່ຈັນດີ ເຈົ້ານະເປັນຜູ້ຄຸມບໍ່ນີ້ນະ. <laughs> ອ່ະ ທຸກຄົນໄປຫາຊື້ສາຍພານກ່ອນບັດນີ້. ທາງສູງນີ້ກໍພໍແລ້ວອີກ. ຈາກ ຈາກ ໂອ້ ກິບໄປພີລະກິບ ໄປຊື້ພີລະກິບ. ໂອ້
ຊື້ຂະໜົມ ໄປໃສເນາະ?
ຫາຊື້ຂະໜົມ ຫາຊື້ສາຍພານອັນນີ້.
ໄຖນາແລ້ວບໍ່?
ໄຖນາແລ້ວ ສາຍພານຂາດ.
ໄປ
ຊື້ສາຍພານກໍຊື້ຢູ່ຮ້ານຈີນພຸ້ນລະທຸກຄົນນະ. ຢູ່ບ້ານນີ້ກໍມີຮ້ານຈີນປະມານຮ້ານໜຶ່ງນີ້ລະ. ມັນບໍ່ລຸ້ນນີ້ຈັນດີ ເຈົ້າເວົ້າ? ລຸ້ນນີ້ມີແຮວລຸ້ນນີ້ນະ. ຍິງເບິ່ງດູ ຄືບໍ່ແຮວເຈົ້ານະ? ຄືບໍ່ຫັ້ນ? ຄືດຽວບໍ່ກັບແຮວສາຍພານ? ຄືດຽວ. <laughs> ສາຍພານກໍໄດ້ ເອົາລຸ້ນມີແຮວມີຮ່ອງ ຈະດີຖືບໍ່? ຮະ? ຈະດີມາຊື້ສາຍພານນຳກະ <laughs> ຈ້າງເຂົາຢູ່ເຮືອນໄດ້ບັດນີ້ນະ.
ສາຍພານ
ສາຍພານເນາະ ອັນນັ້ນນະ. ເພິ່ນແຮມ ຈັບເພິ່ນໜ້າຈະ ຢ່າເປັນໄຂ້ບໍ່ແນ່ເລີບຸ ກໍເລີຍບີເຮີເພິ່ນເອາະນຳບັດນີ້ນະ. ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນ ຈ້າງຢູ່ເຮືອນໄດ້ບັດນີ້ນະ ຢູ່ເຮືອນເດີ. ເຫັນລະ ຈ້າງຂຶ້ນຢູ່ເຮືອນຈັ່ງດີກໍໄດ້. ຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ເອາະໄຖນາຕໍ່ກ່ອນ. ລະວັງຕົກເດີລູກເດີ ຈັບມັນໆໄດ້ຂຶ້ນເຮືອນນະ ຂຶ້ນໃຫ້ມັນວິດ. ເດີນເບິ່ງເຂົາ ເບິ່ງນ້ອງກິບ.
ໄດ້ລະບໍ່? ເລີຍເບິ່ງກັນ. ອູ້ຍ ເອົານີ້ອີກເຈົ້ານະ.
ຈ້າງຢູ່ເຮືອນໄດ້ຫັ້ນນະ.
ບໍ່
ຈັບເບິ່ງດູ ຄືມີສະບາຍວ່າຈັ່ງດີນະ ຄືເປັນແຮມໆ. ສາຍພານທີ່ຂ້ອຍຊື້ນີ້ກະລາຄາກະ 130,000 ກີບທຸກຄົນນະ ຫຼືວ່າຕົກເປັນເງິນບາດກະປະມານ 200 ປາຍ 200 ກວ່າບາດໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເພາະວ່າ 100 ໜຶ່ງກະຕົກຢູ່ 60 65 ໂອ້ ພໍດີເລີຍ ພໍດີ 200 ທຸກຄົນນະ. ສາຍພານນີ້ກະຄູ່ລະ 200 200 ບາດ. ໂຕນີ້ຖືວ່າດີສຸດແລ້ວລະ ໃນຮ້ານຈີນນະ. ແລ້ວກະມີລາຄາຖືກກວ່ານີ້ອີກ ປະມານ 60-70 ພັນນີ້ແຫຼະ. ລື່ນດຽວກະມີຫຼາຍປະເລີ ກໍເລີຍເອົາໂຕດີເລີຍຊະ. ໄຖໄປໜ້ອຍດຽວ ເຂັນວ່າເຊື່ອເຍອະໄຖໄປຕໍ່ກະໄຖໄປໄດ້ ກະແບບເລັງກະເປິງນ້ຳມັນທຸກຄົນ ເລັງອະລິອະລໍກະມີໄປ. ຄືຢູ່ບໍ່ບຸສາຍພານກະໄດ້. ສາຍພານກະເອົາມາເຊີແລ້ວກະເຍອະຍານໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນນະ. ເບີມັນໜ້າຈະລື່ນໂຕເກົ່າໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເບີເກົ່ານະໜ້າຈະ 73 ອັນນີ້ຂ້ອຍເອົາ 74 ມາເຊີ ມັນກະເລີຍເຍອະຍານໜ້ອຍໜຶ່ງຄືເວົ້າລະ ແຕ່ກະໄດ້ຢູ່ນະ. ສ່ຳນີ້ມີລື່ນຫຼາຍໄປເລີຍນະ ເຄັ່ງເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໄຖແລ້ວໄປເຮີໜຶ່ງນະ ເຮີທີສອງ ເຮີນ້ອງຊາຍເພິ່ນເປັນ ກຳລັງໄຖຢູ່. ທຸກຄົນນະ ໄຄແດ່ແຕ່ດິນຊາຍນາກໍໄດ້ ດິນຊາຍນີ້ ໄຖງ່າຍທຸກຄົນນະ ໄຖງ່າຍ ແຕ່ຂໍ້ເສຍກໍຄືຄັນນາຂາດດຸ ເປັນປ່ອງເປັນປ່ອງຢູ່ທາງພຸ້ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ປ້ານນະ. ໄຖນາໄປພ້ອມ ແລ້ວກໍຫາປ້ານຄັນນາໄປພ້ອມ ຊ່ວງນີ້ກໍໄດ້. ນານີ້ກະປ່ອງໃຫຍ່ຂາດສອງປ່ອງທຸກຄົນນະ ມີປ່ອງນີ້ ແລ້ວກະຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນນະ ຄືໜັກເລີຍໝ່ອງນີ້ນະ ເປັນຕະຫຼຸບເດ້ ຈົນເປັນໜອງອັ່ງເອີເລີງຢູ່ໝ່ອງນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ ຢູ່ພຸ້ນອີກ ຫຼາຍນະບ່ອນຂາດນະ.
ຍັງປະມານສີ່ຫ້າປ່ອງນີ້ລະ ປ່ອງຂາດຢູ່ໜ້ານີ້ນະ ປ່ອງໃຫຍ່ເລີຍໄດ໋ ມີແມ່ນປ່ອງນ້ອຍ. ເຮັດນາປີນີ້ກະຈັກລະໄດ້ກິນເຂົ້າຈັກເຜີແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ເບິ່ງແຕ່ຫຼັກໄຟຟ້ານີ້ ຫຼັກໄຟຟ້າກະຫຼັກແບບນີ້ໂລດ ເຢລະ ເຄີຍລົ້ມລະ ຈັກວ່າໄຖອັນນາແລ້ວ ດຳນາແລ້ວ ຫຼັກໄຟນີ້ລົ້ມທັບເຂົ້າກໍໄປຈັກແລະ. ໂອ້ ສາຍມັນມາແຕ່ບາດ ເຮັດຫຼັກຫ່າງ ແລ້ວກະຫຼັກມີໝັ້ນຄົງໄປເລີຍນະ ຫຼັກເຢມາລະ. ອັນນີ້ຄືໄຟໄປ ໜ້າຈະໄປໂຮງຮຽນທຸກຄົນນະ ໂຮງຮຽນຢູ່ພຸ້ນນະ. ເຂົາຈະໄປຕາມຫຼັກໃຫຍ່ ທີ່ຈິງຫຼັກໃຫຍ່ມັນຢູ່ທາງນັ້ນ ທາງໂລງພຸ້ນນະ ທາງລົດໄຖໃຫຍ່ພຸ້ນ ແຕ່ເຂົາເອົາລັດເລີຍອັນນີ້ນະ ເອົາລັດແລ້ວກໍຫຼັກນ້ອຍບໍ່ໄດ້ມາດຕະຖານ ມັນກໍເລີຍຈະລົ້ມ. ນາຢູ່ໜ້ານີ້ກະມີຫຼາຍເຮີໄປເລີຍທຸກຄົນນະ 10 ກວ່າເຮີນີ້ແຫຼະ 10 ກວ່າເຮີນາ ແຕ່ກະເຮີນ້ອຍນະ ເຮີມີໃຫຍ່ ເຮີປະມານນີ້ແຫຼະ. ໄຖມື້ນີ້ດຽວຊິເລັ່ງໃຫ້ມັນແລ້ວເລີຍ ບາງທີກະແລ້ວ ບາງທີກະມີແລ້ວ ດຽວມາລຸ້ນເບິ່ງນຳດຽວທຸກຄົນ ວ່າຊິແລ້ວຫຼືມີແລ້ວນະ. ໄຖນາມື້ດຽວໃຫ້ມັນແລ້ວ. ເຮີນີ້ກະແລ້ວໄປທຸກຄົນ ຊິໄດ້ລົງຕໍ່ເຮີນີ້. ລົງເຮີນີ້ເລີຍທ່ານ. ເຮີນີ້ກໍເປັນແຫຼມໆໄປທຸກຄົນນະ. ນີ້ ລົງມາເຮີນີ້ມັນຍາວທຸກຄົນນະ ກໍເລີຍໄຖສອງເທື່ອເອົາ ມັນຍາວໄປແນວນັ້ນອີກນະ. ເຮີນ້ອງຊາຍເພິ່ນໄຖຖ້າ ດຽວຊິເມືອຫາກິນເຂົ້າກ່ອນ. ຄືນ້ອງຊາຍເພິ່ນ ຕອນເພິ່ນເມືອເອົາກະແຈ ເພິ່ນກະກິນເຂົ້າລະ ເພາະວ່ານີ້ກະເຍອະ 12 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດມັນຄຶ້ມມື້ນີ້ນະ ມີຄ່ອຍແດດໄປເລີຍ ຊຸມເຮົາກໍເລີຍລຸຍເລີຍ ບໍ່ໄດ້ພັກເລີຍນະ. ເປັນດຽວ ລົດໄຖຄັນໜຶ່ງນີ້ບໍ່ໄດ້ພັກເລີຍ ວ່າຈະໄຖເລັ່ງໃຫ້ມັນແລ້ວເລີຍມື້ນີ້ນະ. ຫາກໍໄດ້ໄປສອງສາມເຮີນີ້ລະ ເຮີມີໃຫຍ່ນະ ແຕ່ລະເຮີກໍໄດ້ ແລ້ວໄປສາມ ອັນນີ້ລົງເຮີທີສີ່ນະ ກຳລັງໄຖຢູ່ນະ. ຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ເມືອກ່ອນທຸກຄົນນະ ເມືອຫາກິນເຂົ້າແລ້ວກໍຫຼົບອອກມາອີກ.
หน้ากับมันอ่อนทุกคนนะ ไถง่ายอยู่ นี่ยังทางพี้ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน ก่อนจะไถต่อนะ เฮาไปเมื่อกี้นี่กะซอยสางเพิ่นจับไม้ ปูนเมาก็ฟกอยู่ จะได้เติมน้ำมันลุยต่อ เมื่อวานนี้ไปเบิ่งรถเธอลุงเพิ่น รถอัน พอดีพ่อเฒ่าเพิ่นเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเต็มถังทุกคนเลย แต่ติดไม่ได้นะ ใช้ไปหน่อยเดียวแล้วก็ดับเลย บัดค่อยอันไปไขเบิ่งไปโกดเบิ่งใน น้ำท้าทั้งหมดทุกคน พอดีเพิ่นลงเอาน้ำท้าเสื้อกระตุกบางใหญ่นะ จนเต็มถัง น้ำมันนะ อยู่ประมาณลิตรหนึ่งนี่แหละ เอา เฮซ้ำ น้ำมันลิตรหนึ่ง แต่ที่เหลือนะน้ำท้านะ พอดีมันดับแล้วก็ไปจักไล่เฮ็ดนะ ไปเบิ่งสิโธ่ น้ำท้าเต็มถัง มีแม่นอันนั้นเด้ทุกคนเอ้ย มีแม่นมันปนน้ำมัน ตั้งเซอร์นะ หลงเพิ่นว่า เพิ่นคิดว่าน้ำมัน เอ้ย ถ่ายต่อจะเมย ฝนตกแฮงแล้วทุกคนนะ แต่ฝนตกซับนี้ ผู้ดีไถนานาก็ได้ ไถนามีทันแล้วซ้ำ ฝนตกฟาดลงมาละ ฝนตกก็แม่นแข่งนั้นลุยเป็นลุยเลย ยังนาสองเฮือนะ ยังเฮือนี้กับอีเฮือนะก็หมดแล้วละ ไถถือว่าแล้วไปหลายเฮือแล้วนะ ตัวนี้ โอ้ ตะพุนนะ ฮอนหันนาก็ได้ อีสองเฮือกะถือว่าสำเร็จ ไถฮุดก็ได้ มีแต่ถ้าไถดำ ช่วงนี้ก็ไถกบหญ้าไว้พี่น้องเอ้ย เป็นเดียวไถก็ได้ รถคันหนึ่งลุ่มเลยสองคน ผู้เลอว่างกะผู้ดีไปป้านข้างหน้าพี่น้องเอ้ย คือคอยกะหากะเป็น เพิ่นน้องชายเพิ่นไถนะ ไถนากะเซอร์โบเล่น้อยเอา ทดลองเอานะ เซอร์เลข 2 เลย มันจังไวแด่ เห็นว่าเซอร์เลข 1 ไถตอกๆ ปัดพอแห้งแต่แล้วนะ กับหน้ามันไถง่ายแด่ มันเป็นดินทราย ນາກະສະຫຼຸບເລີຍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ໄຖມື້ດຽວນະ ໄຖຮຸດກໍໄດ້ ນ້ອງຊາຍເພິ່ນລຸຍຢູ່ ຂ້ອຍກະຫາກະປະມື້ກີ້ນີ້ ເພິ່ນຫາກະເຮົາມາແຕ່ບ້ານນະ ເຮົາມາແຕ່ປາທຸນແລ້ວ ເພິ່ນກິນເຂົ້າຮອບສອງ ເມື່ອຍທຸກຄົນເອີຍ. ຂ້ອຍກະຊິໄດ້ເຮົາປ່ຽນສວານກ່ອນ ເພາະວ່າສວານໂຕນີ້ນີ້ມັນຫັກແຫຼະ ດ້າມມັນຫັກນະ ແຕ່ມັນຍັງມີເອາະແຕ່ເສມແຕ່ຊື່. ພໍແຕ່ໄຖນາແລ້ວທຸກຄົນ ເຮົາມາຫາອາບນ້ຳອາບໃນ ນາກໍຖືວ່າສຳເລັດໄປແລ້ວລະ ເຫຼືອແຕ່ປ້ານຄັນ. ທາງແມ່ຈັນດີເພິ່ນເລ້ງໄດ້ມື້ນີ້ໄດ໋.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ້ອງຈັນດີກໍເປັນສຽງແລ້ວໄດ໋.
ແມ່ຈັນດີເພິ່ນກຳລັງເຍີະ
ໄປດູໄໝ
ກຳລັງເຍີະສອນສາວ <laughs> ສຽງເພິ່ນກໍເລີຍເປັນ. ທີ່ຈິງກໍເພິ່ນເປັນຫວັດເປັນໄອແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ແມ່ນ້ອງຈັນດີໄປຫາລູກໄມ້ໄດ໋ ລູກໄມ້ບົງມາເລ້ງ
ລູກໄມ້ແຊບໆ
ກິນນຳແມ່ຈັນດີລະ ຊ່ວງນີ້ກໍໄດ້. ຂ້ອຍກະບໍ່ໄດ້ໄປຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນເດ້. ເອົາ ທຸກຄົນ ດຽວມື້ໜ້າພຸ້ນລະ ຊິໄປຫາຢູ່ຫາກິນແບບເລີກກະດຽວຖ້າຕິດຕາມໃນຄລິບໜ້າ EP ໜ້າເລີຍນະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຂ້ອຍກະຊິໄດ້ຂໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ກະຂໍຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍສຳລັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມ ແລະກະຄອຍເປັນກຳລັງໃຈຕະຫຼອດມາ. ເອົາໄວ້ຄລິບໜ້າ ວິດີໂອໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະບາຍທຸກຄົນ.